ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมช่างแมนภูเดิ่นเฮียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับสิมาพูดถึงสายพานขับเคลื่อนนะครับเป็นสายพานของรถ automatic นะครับ สำหรับ สายพานนะครับก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ เป็นตัวสายพานของรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า นะครับ ว่าคุณสมบัตินะครับแล้วก็อายุการใช้งานนะครับอยู่ประมาณใดนะครับควรเปลี่ยนอยู่ระยะใดนะครับ สำหรับ อายุการใช้งานนะครับของรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า นะครับ ตัวนี้พูดถึงสายพานของรถ ฮอนด้า นะครับอายุที่นะครับสองปี สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับถ้าครบสองปีนะครับแต่ว่าระยะทางบ่ทันถึงนะครับก็ควรจะเปลี่ยนนะครับหรือว่า รถ แล่นไป สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแล้วนะครับแต่ว่ารถเพิ่งใช้ สี่ห้าเดือนนะครับตัวนี้ก็ควรเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถึงระยะทาง ที่กำหนดแล้วนะครับผมเรายังใส่งานต่อนะครับอาจจะไปขาดกลางทางได้นะครับถึงเฮาสิบ่ค่อยได้ใส่รถนะครับแต่ว่ารถเฮานะครับมีอายุครบสองปีนะครับก็ควรจะไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่านะครับคุณสมบัตินะครับของตัวสายพานนะครับที่เริ่มเสื่อมสภาพนะครับหลายท่านนะครับก็ได้สอบถามเข้ามานะครับว่าเวลาไปเปลี่ยนสายพานนะครับตามร้านซ่อมนะครับ ที่มีสายพานเป็นรุ่นอื่นนะครับหรือว่าตรงรุ่นนะครับสามารถใช้ทดแทนได้บ่นะครับ ถามว่าใส่ได้บ่นะครับก็สามารถใส่ได้นะครับ เพียงแต่นะครับมันสีว่าตรงรุ่นนะครับ รถแต่ละรุ่นนะครับที่ออกมานะครับทางวิศวกรทางโรงงานนะครับได้คำนวณนะครับอัตราเร่งนะครับอัตราทดนะครับของรถแต่ละรุ่นมาแล้วนะครับ ที่เหมาะสำหรับสายพานนะครับของแต่ละรุ่นนะครับ อัตราเร่งนะครับหรือว่าเครื่องยนต์นะครับอาจจะทำงานบ่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทางโรงงานนะครับวิศวกรนะครับได้คำนวณออกแบบมานะครับให้เหมาะสมที่สุดแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับเวลาเปลี่ยนสายพานนะครับให้เปลี่ยนนะครับสายพานให้ตรงรุ่นนะครับเอาไปใส่สายพานนะครับที่มันบ่ตรงรุ่นนะครับอาจจะยาวเกินไปนะครับหรือว่าสั้นเกินไปนะครับมีผลกับตัวรถแน่นอนครับถ้าสายพานยาวเกินไปนะครับ เครื่องทำงานหนักนะครับแต่ว่ารถแล่นบ่ออกนะครับรถกินน้ำมันนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับสายพานนะครับของรถแต่ละรุ่นนะครับออกแบบมาถือว่าคือกันนะครับตัวนี้เพิ่นเกี่ยวแบบมานะครับสำหรับ การใช้งานของรถแต่ละประเภทแต่ละรุ่นนะครับถึงที่เป็นรถ automatic นะครับหรือว่ารถสายพานคือกันนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับรถบางรุ่น รถรุ่นใหม่ๆนี่นะครับ บางคันนะครับสามารถลุยใช้งานหนักได้นะครับอีกบางคันก็เป็นการใช้งานทั่วไปนะครับจ่ายตลาดทั่วไปนะครับ คุณสมบัติของสายพานนะครับแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็สิมีประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลของสายพานนะครับถ้า เพื่อนท่านใดนะครับสงสัยนะครับในเรื่องสายพานนะครับ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากถาม ข้อมูลส่วนใดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ติดตอบกลับไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตามนะครับว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอย่างนะครับ เพื่อให้เฮานะครับได้ความรู้นะครับ มีความรู้นะครับในการใส่รถของเฮาเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ